เฮาบ่ต้องล่ำเว้าเอา
ว่าเอาที
เออ
เนาะว่าเอาก็ได้แต่นะ
มาตั้งกล้าเป็นหมอลำแท้เหลียวเบื้องหน้ามันเนี่ย ห้องจะบอกเฮ้ย
จักว่ามันยังว่ากับผิดล่ำกับผิดจักเย็ดแนวไหน
หาความพอดีบ่มีจักเสียบอกปอบจะมานั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากสมบทบาท
มันเกิน
เนี่ยซ้ำใดสิพอดี
มันบ่เป็นตะฟัง
ซ้ำใดสิพอดี
สมนามต่ำทองเรืองสำนีกับพ่อต้น
บ่
นี่ขลาดห้องคนเดียวมันกูตกเก้าอี้
ว่าวันมาคนรุนแรงสนอกพอดีก็ได้ ขอสมนามตามทองเรือง
เออซ้ำนี่ละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจร 750ว่าไงก็500
โจร 500
750ไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็ม800เลยท่าน
วุฒิพระท่านได้พ่อปล้นอีก3เถื่อจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธ
เออ
จ้างมันก็บ่ได้ปล้น
ได้ปล้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เอ้ยเมียนคอยบ่ได้คอยเซ็นไงซะยัง
มันจากหัวตัวเดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงสิไงไปได้กระซัง
อีหลี อีหลี
บ่ส่งสารซ้ำไปพอจิตบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง
เออ
จับนางอย่างเผาถิ่มลวด
โอ้ยจับคอยบ่ได้กันยังวะ
สิเต้นหนี้คือมัดนี่ติ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะคอยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
วาย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
เอ้ โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ปล้นเอานี่แล้ว ไอ้คนมอบให้ยังมีมือจะเสียเกียรติเจ้าของตัว
แม่นแล้ว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันผ่านวัดมันสิมันออกของวัดสิมา
มันติด
มันติดมาซื่อๆแมนฮอ้กกะละมังหมดแล้วสังเกตมันขันมีตะวอจะลังแมนเบิดวอใหญ่
โอ องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบ้า อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหูจักแล้วล่ะ
ยันว่าเข้าใจสนอก
กูสิเริ่มสร้างหมักปอบได้ขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อไรบ่ได้ปล้นกินเกลือกับหวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม
นั่นฟังสิ ท่านลงกินเกลือหวานแล้วมันแม่นคนเมืองละบาดนี้
ไม่ยังท่าน
ผูกไว้แต่ล่างเถียงอยู่ไกลไปได้ก็ยังเด้ไปเลี้ยอยู่ขี้เท่านั่น
อันนั้นงัวพันตัวนั้น
มันคักก็นั่นพูดแล้ว
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
เกิดออกหอนออกล้นมีตั้งแต่สิทนสิหัก
ไว้ หักทน
โอ้สิหักสิทนขออภัยคอยเว้าโตด
บ่ไปโลดบ่ถือสาดอกพี่บ้าเว้า
ขนาดกินข้าวกับลาบงัวเอาผงสุรสประเทศใส่เป็นกิโลกิโลยังบ่แสบคันบ่ได้ปน
สัมพ่อหัวหน้ามึงผมดกก็รอดละ
ไอ้ บ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเขา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางไก่ไปซื่อๆ
น่ะใส่หลายแล้วมันเป็นสั่นล่ะข่อยบ่ว่าแต่ผมแล้วถ้าเขามามัดแอวก็รุดว่ะ
คันมือใดได้ออกปน กินเขาก็บายบะโกดิบ ก็มีแหง
ยังพาลูกพาเมียงไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
บ่จะของฝาด
ฟาดมันสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่สิบ่เปลี่ยนกันกิ้มให้กันอยู่เดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยข่อยไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
คันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาดอ่ะ ซิวต่อเขาว่าบาดเนี่ย เพราะว่ามันหูจักยาอีหลีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มันซ้ำอัดเกียดบังไฟเลยนะ
โอ้ยข่อยไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกว่านี่
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำยาน
สว่านไฟฟ้าก็ยังออกแสงอยู่
แกเราเขาจะได้สิออกซะน่ะ
ระเบิดหินนั่น
วาย
โอ้ยมันกับบานเบิดทนละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับนี่แหละ เคยเห็นตัวเขาปอกบ้างขอลำ
อืม
โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเลยเนาะ
มันก็มืดละเขาที่ออกไปจุดนี้ก็ได้
เออกะจังหวานตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก้อนข่อยไหมล่ะ
เว้ยก็จะบ่อยเอ่ยเนาะนำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
พอบ่ปากบ่บอกพอสิว่ารับหรือตีพอสิว่าอีก
เมื่อคืนนี่ว่าสิงดการขาเลย แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน ข้าพเจ้าและเกิดความรำคาญตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไว้ โอ้ย นบ่มุ่งกลางนอนเว้ย
บ่ไม่มุ่งนี่แล้ว
มันมีมุงก็นอนน้ำท้องใสที่มันมุงมันหลังไงแต่มุงหาหูมาเลยนั่น
งูหาหูก็เสียเป็นยังกลางหูเดียวนึงอ่ะ
โอ้ยปอบตัวก็ขี่ที่ต่างบ้านเขา ผูกเอ้า ผูกหูเดียวสิว่าซ้ำตากแหนเด้อ
ซ้ำตากแห่12 ศอกแล้ว
มันจะมาสีนอนไหนท่าน
นั่งเอา
มานางจะได้ยินเสียงโกนกาดลาดด้วย
เฮ้ยโกนแบบนั่งๆละ
อุ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ยุ่งตัวบ้าตายบินกลับมาอีก
ว่ามันยุ่งได้เลยเนี่ย คนอีหลีนี่ละ มีคนวอยมาบอกว่ามีคนสิมรลำหางเคียงอยู่มองเลนสี่คน ผมก็เฝ้าเลนมาเมื่อเหตุการณ์พอ
แม่น
แมนอีหลี
ที่
มันกำลังสิลวนลามไปหน่อย
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ผมก็เฝ้าเลนมาจับข้อเสียกันตบอย่างแรงสลบข้ามือหนึ่งแลนหนีไปได้สาม
อดว่า นี่ แน่ยังปล่อยมันหนีอยู่เพียงบ่จับส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยไว้ก็เป็นภัยสังคมสมีหาจังเลย
ครับว่าสิจับตัวมันก็แลนหนี
รับผิดชอบสังคมซอยกันได้ที่
ผมก็แลนน้องโกนลงไป
เป็นหูเป็นตายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหม
แลนน้องโกนลงไป
นำไปโลด
แลนน้องโกนลงไป พอไปหอดเครื่องทาง
มันก็มอบตัวเห็นบ่
มันหันหน้าเข้ามาคิดสู้ พร้อมชักปืนออกมาสามกระบอก
เอา
ผมยืนชะเง้อ มันยกปืนขึ้นเตรียมสีเหนียวไก่
ไว้
ผมตกใจสุดชีวิต
แลนบังเสาไฟฟ้า
ตื่นพอดียังวะ
โอ้ย พี่บ้ามาแก้ความฝันตูกูฟังเรา เดี๋ยวแห้งกูอื้อกูนอน้ำปอบไปเลย
โอ้ยเสด็จขึ้นเฮียเต็มหน้าผากอยู่อย่างมันยิ่ง
เนาะ
สบเห็นมันหอบถุงปุ๋ยใหญ่มานอนฟังทั้งที่ฟังสะพานที่
เออ
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนพอบ่มันฝันได้เรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจะจะเลย เสียงแซวยังมันเขาเจ้าขายกับเขาทั้งหลังนั่นน่ะ
เนี่ย
อุ้ยมึงขาคอนวอยกูตายบ่ผมก็เฝ้าได้ในเบื้องเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลยวัยรุ่นกินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
บอกแล้วเราอย่าปาปิ้งอย่าใส่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยาก็ได้
โอ้โห มาสั่งเป็นตะเกียบ
กินหลายมันตาไล่มันจื้อหน้ากันได้เบิ่งเลย
ลืมกันเลย
ผมแลนไปหอดมอนันเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
นั่นที่ล่ะ
โมจักบันยักกันยัง
ผมคันสิโบซอยก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
แมน
ผมก็เฝ้าแลนไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แลนกูละออกความสะพานบนซีหาโต ตัวหนึ่งมาท่านโมมาขี่เฮียน
ว่าแล้วกูเป็นอุ้มหมาขี้เงียนแลนพาปลาหยาอยู่ข้างหลังนี่
ตัวหนึ่งหูสอย
เจ้าบอกน้องคนในเจ้าภาพเลยนะ ถอยลอยถอยลอยนำกันดีแท้ๆเจ้ามือมานอนนำแล้วมันเลยเหย้าไปเลยบ่หัวของซาเรื่องลำเลย
กูนอนนำยางดี
มาบอกเรื่องหมากัดกันเสยอยู่ ลำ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  เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเนาะ
เออ
มันเห็นเหตุการณ์นี่แหละ เอาละ เมื่อคืนนี้ฝันดีเหลือเกิน
โอ้ย นี่มันกูจ้างหมอลำมาฝันคักเด้อมื้อนี้
บ่ ทบทวนให้ฟังมาสิดอก คันฝันจังซี่ออกหาปล้นคือสิโชคสิหมาน เออ ได้เวลาพอสมควร ข้าพเจ้าต้องออกหาปล้นซะก่อน เอาดาบมา
ไปซะ นั่นนี่เบิ่ง